เสียงกลางเสียงสูง เสียงร้องเสียงเครื่องดนตรีเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแยกแยะรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะครับ เด่นชัดเลยก็เป็นธรรมดาของหูฟัง on ear อยู่แล้วนะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับรู้ก่อนซื้อประจำสัปดาห์นี้กันอีกเช่นเคย เมื่อสัปดาห์ก่อนผมได้รีวิวหูฟัง Over Ear จาก Audio Technica นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนั่นก็คือ เอ็ม ห้าสิบ เอ็กซ์ บี ที สอง ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด ส่วนสัปดาห์นี้แหมทาง Audio Technica เนี่ยเขาก็ใจดีอีกครับ ส่งรุ่นใหม่มาให้รีวิวกันอีก แต่เป็นหูฟังแบบ on ear กันบ้างนะครับ คือยังใส่ คาดหัวอยู่นะครับ แต่ไม่ใช่เป็นการครอบละ เป็นการแค่แปะสัมผัสแบบนี้เขาเรียกว่า on ear เดี๋ยวมาดูสเปคกันดูดีกว่านะฮะว่ารุ่นนี้จะเป็นยังไง หูฟังรุ่นนี้มีชื่อว่า ATH S สองสองศูนย์ บี ที ซึ่งก็มีการพัฒนาอัปเดตมาจากรุ่น เอส สองร้อย พอสมควรอ่ะเดี๋ยวมาฟังกันดูดีกว่าว่าสเปคข้างในมีอะไรบ้าง และเขาอัปเดตอะไรมาให้เราบ้างครับ
It sound right, boy.
หูฟังรุ่นนี้เป็นหูฟังไร้สายแบบ on ear รองรับบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับ ข้างในประกอบไปด้วยตัวขับเสียงหรือ driver ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ให้คุณภาพเสียงที่โดดเด่น และมีเทคโนโลยีการรับเสียงด้วยโหมด Low Latency นั่นเองนะ เผื่อคุณจะเอาไปเล่นเกมด้วยอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่ฟังเพลงอย่างเดียวนะ เล่นเกมก็มันเช่นกัน เพราะว่าการ late การ delay ต่างๆเนี่ยน้อยมากนะครับ ยิงตรงไหนโดนตรงนั้น เรื่องของการใช้งานหูฟังรุ่นนี้ใส่สะดวกใส่สบายหูนะครับ น้ำหนักเบามาก ใช้งานได้ต่อเนื่องถึง หกสิบ ชั่วโมงด้วยกัน โอ้โห ชาร์จเต็มๆ นี่อยู่ได้เกือบ สาม วันเลยทีเดียว การเชื่อมต่อรองรับบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ อย่างที่บอกไป รวมถึงแบบมีสายก็รองรับ เอ ยู เอ็กซ์ Mini Jack สามจุดห้า มิลลิเมตร เช่นกัน นอกจากนั้นแล้วยังสามารถเชื่อมต่อ สอง อุปกรณ์กันได้ภายในเวลาเดียวกันหรือที่เรียกว่า multi point sharing นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น คุณเปิดมือถือนะฮะ ฟังเพลงอยู่ สักพักหนึ่งคุณจะเปลี่ยนเป็นใช้แล็ปท็อป ก็สวิชได้เลยโดยตรงนะ ไม่ต้องออกตรงนี้ก่อนแล้วไปเข้าอีกที่หนึ่ง พอคุณปิดเพลงในมือถือปุ๊บ คุณก็สามารถที่จะเปิดเพลงเล่นกันสดๆเลยนะฮะ จากคอมพิวเตอร์จากโน้ตบุ๊กของคุณได้ทันที ส่วนการควบคุมก็สามารถควบคุมได้หลากหลายผ่านตัวหูฟังเลยนะครับ เขาจะมีปุ่มต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็น low latency วางสายรับสายเพิ่มลดเสียงหรือข้ามเพลงต่างๆนะครับ มาดูสิ่งที่เขาอัปเดตกันมาให้ดีกว่าคุณผู้ชมว่าจะแตกต่างจากรุ่น สองร้อย ธรรมดาอย่างไรบ้างนะครับสำหรับรุ่น สอง สองศูนย์ อย่างแรกเลยเรื่องของวัสดุนะครับมีความบางกว่าเพรียวบางกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะรวมไปถึงความนุ่มสบายของการสวมใส่ด้วยก็ได้ทั้งความทนทานได้ทั้งการดีไซน์และการใช้งานนานๆนะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอ่ะใช้งานยาวๆเลยครับหกสิบชั่วโมงนานกว่าเห็นเห็นนะอันนี้เนี่ยต้องยกเครดิตให้เขาเลยนะสำหรับ Audio Technica คือเขาคำนึงถึงการใช้งานจริงๆบางคนเนี่ยคือเสียงดีก็จริงแต่บางทีต้องชาร์จอีกแล้วนะต้องชาร์จเรื่อยๆเลยยิ่งเป็นหูฟังแบบ on ear over ear อย่างนี้นะค่อนข้างกินแบตเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยถือว่าใช้ได้นานๆนะชาร์จครั้งเดียวใช้ได้ถึงสามวันแล้วมาถึงเรื่องความไวกันดีกว่าตัวนี้ชาร์จเพียงสิบนาทีเท่านั้นใช้งานได้ถึงสามชั่วโมงครึ่งเลยสูงสุดนะฮะหรือว่าถ้าคุณจะชาร์จเต็มๆก็อยู่ที่สี่ชั่วโมงใช้งานได้หกสิบชั่วโมงอย่างที่บอกไปนะฮะก็ถือว่าโอ้โหนี่คุณชาร์จแป๊บเดียวครับผมใช้งานได้นานที่สำคัญยังรองรับ Google Fast Pair เรื่องของความไวนะ Fast Pairing ก็รองรับรวมถึงผู้ช่วยสั่งการด้วยเสียงอย่าง Google Assistant ก็รองรับเช่นกันครับโหมด Low Latency มีการเสริมอัปเกรดมาให้นะครับรุ่นเดิมเนี่ยยังไม่มีรวมถึงเรื่องของ Multi Point ด้วยของ Bluetooth นอกจากนั้นแล้วตรงนี้ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นช่องเสียบนะครับเป็น เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า มิลลิเมตรนั่นเองอ่าเขาก็มีแถมมาให้ในเซ็ตเรียบร้อยเลยนะครับคุณผู้ชมนี่มีสายมาให้เรียบร้อยก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้นี่เขาคำนึงถึงการใช้งานแบบมีสายด้วยนะครับนอกจากไร้สายแล้ว Audio Technica ก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างพิถีพิถันนะฮะคิดถึงการใช้งานดีไซน์รวมไปถึงคุณภาพของเสียงด้วยเช่นกันครับสิ่งที่ให้มาในกล่องก็มีการอัปเกรดนะครับอย่างสายชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C แล้วรุ่นที่แล้วเนี่ยจะเป็น Micro ยู เอส บี นอกจากนั้นก็มี เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้พร้อมกับใบรับประกันรวมถึงคู่มือการใช้งานครบครันครับเรื่องของเสียงนั้นหลังจากที่ผมได้ลองฟังดูแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าเสียงกลางเสียงสูงเสียงร้องเสียงเครื่องดนตรีเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแยกแยะรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะครับเด่นชัดเลยก็เป็นธรรมดาของหูฟัง on ear อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเสียงเบสถามว่าโอเคไหมก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะฮะคืออาจจะไม่ได้ดังแบบว่าดังตึ๊บๆเบสหนักๆแบบเหมาะกับ อี ดี เอ็ม นะแต่ถ้าบอกว่าเป็นสายพ็อปป๊อปแจ๊สทั่วไปหรือว่าเอาไปใช้งานฟังทั่วๆไปนะฮะรับสายเล่นเกมเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับราคารุ่นนี้นะครับเรียบหรูตามแบบฉบับญี่ปุ่นใช้งานง่ายคล่องสวมใส่สบายราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหหูฟังใช้งานได้ถึงหกสิบชั่วโมงแบบนี้รวมถึงเป็น wireless ด้วยนะครับก็สามารถเชื่อมต่อ Multi Point ด้วยเนี่ยก็ใครๆหลายคนเนี่ยอยากได้กันมากของมีจำนวนจำกัดคุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถเป็นเจ้าของหูฟังตัวนี้ได้ง่ายๆนะครับผ่านทางช่องทางออนไลน์ เอ วี Value ได้ทุกช่องทางเลยและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดสิทธิพิเศษและรีวิวแบบนี้ทุกสัปดาห์ครับอย่าลืมนะครับถ้าคุณยังไม่รู้อย่าเพิ่งซื้อครับสวัสดีครับ